กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะ เราจะได้พบกับช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณซึ่งวันนี้คุณหมออรวรรณกิจชเวงกุล จะพาเราไปติดตามวิธีการในการดูแลสุขภาพของตนเองให้ปลอดโรคปลอดภัยปลอดจากโควิด สิบเก้า ไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมีคำถามจากท่านผู้ชมว่าถ้าเผื่อผลตรวจโควิดเทสเนี่ยออกมาเป็นบวกเนี่ยจะดูแลตัวเองอย่างไรนะคะ เพราะในสภาวะโดยเฉพาะที่กรุงเทพเนี่ยค่ะ เตียงเต็มหมดเลยทุกโรงพยาบาล แม้แต่โรงพยาบาลสนามก็เต็ม เมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นผลบวกก็ต้องเริ่ม กักตัวเอง คือเริ่มต้นเลยเนี่ยเตรียมเรื่องการกักตัวเอง สองก็คือทานยาเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เชื้อนี่เข้าปอดนะคะ ก็ยาที่ทางการแพทย์เนี่ย ยอมรับแล้วว่าได้ผลแล้วก็หาซื้อได้เองก็คือฟ้าทลายโจรนะคะ ก็จะทาน สามถึงห้า เม็ดแล้วแต่น้ำหนักตัวของเรานะคะ วันละสามครั้งก่อนอาหาร แล้วก็ ทานแค่ห้าวันต้องหยุดเลยพอนะคะ แล้วก็อาจจะตามด้วยกระชายขาวสกัด ซึ่งตรงนี้ก็จะมีหลายสูตรอย่างที่ของหมอนี่จะเป็นสูตรที่ผสมพลูคาวด้วย มีพลูคาว มีเบต้ากลูแคนจากเห็ดหลินจือ มีซิงค์ มีซิลิเนียม มีสารเรสเวอราทอลและอัลฟาไลโปอิก ซึ่งอันเนี้ยทานแค่หนึ่งเม็ดเช้าเย็น เจ็ดวันนะคะ หลายๆท่านก็คือทาน สองตัวนี้วันรุ่งขึ้นก็ดีขึ้นเลยแม้แต่ที่วัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วออกมาแล้วต่ำกว่า เก้าสิบสาม นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่จะช่วยได้ก็คือแล้วแต่เศรษฐฐานะค่ะ วิตามิน ดี สาม ฉีดนี่ก็ดีมาก เพราะวิตามิน ดี สาม เนี่ย พิสูจน์แล้วทางการแพทย์ว่าช่วยทำให้เม็ดเลือดขาว เอ็น เค เซลล์ เนี่ยทำงานได้ดีขึ้น ก็จะช่วยเรื่อง การกำจัดเชื้อโคโรนาไวรัสได้ดีขึ้น และตัวมันเองยังป้องกัน ภาวะวิกฤตของร่างกายเวลาที่ร่างกายเนี่ยเจอเชื้อแล้วสร้างแอนติบอดีมากเกิน แล้วเขาเรียกว่าภาวะ cytokine storm ซึ่งทำให้มีการอักเสบมากมายและทำลายปอด ตรงวิตามิน ดี สาม ก็จะมาทำให้ลดการอักเสบตัวนี้นะคะ ทำให้ไม่ถึง ภาวะที่ทำให้ปอดเนี่ยพังนะคะ นอกจากนี้ก็คือการดื่มน้ำนะคะ ดื่มน้ำมากๆ ช่วงที่เรา เราเป็นมีบวกแล้วเราพบเนี่ยก็ทางมีงานวิจัยที่แนะนำก็ให้ดื่มน้ำขิงนะคะ น้ำขิงอุ่นๆเนี่ยทานน้ำอุ่นเยอะๆนะคะ ก็จะช่วยเรื่องทางเดินหายใจ เพราะว่ามันจะติดต่อทางนี้ได้นะคะ แล้วก็ พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะ แล้วก็คิดบวก อย่าไปคิดว่าเอ้ยเป็นแล้วต้องตายไม่ค่ะ ส่วนมากเป็นแล้วหายนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเท่ากับเราเหมือนกับ ให้วัคซีนตัวเองด้วยเชื้อจริงนะคะ แล้วก็หลายหลายคนก็คือหายได้ แต่ข้อสำคัญคือเราต้องป้องกันตัวเองไม่ให้ไปติดผู้อื่น แล้วก็มี มีมาตรการที่จะวัดตัวเองก็ต้องมีเครื่องวัดไข้คอยดูนะคะ แล้วก็ซื้อไอ้ที่ตรวจออกซิเจนปลายนิ้วอะค่ะ เพราะนี้เป็นเรื่องจำเป็น เพราะว่าเชื้อตัวใหม่เดลต้าเนี่ย เมื่อติดแล้วไม่มีอาการอะไรเลย แต่ว่า อีกอาทิตย์ถัดมามันลงปอดเลย พอลงปอดปุ๊บ ถ้าออกซิเจนต่ำเนี่ย คือร่างกายเราอย่างที่เรารู้มาตั้งแต่เด็กนะคะ ถ้าเราขาด อากาศเนี่ยสามนาทีตายนะคะนั้นตรงนี้ค่ะคือเราภาวะออกซิเจนที่ต่ำมากๆ แล้วเราไปทำอะไรที่เหนื่อย เช่นขึ้นบันไดไปเบ่งอุจจาระเนี่ยอาจจะปอกอยู่ในห้องน้ำตายไปเลยก็ได้ นั้นตรงนี้ถ้ารู้ว่าตัวเองบวก ก็ต้องมีมาตรการดูแลตัวเองนะคะ แล้วเพราะเราต้องกักตัวอยู่ในห้องของเราเองนะคะ แล้วก็มีเครื่องมือสื่อสารให้พร้อมที่จะสื่อสารกับคุณหมอ เอ่อหรือกับใครที่เราเราจะได้ให้เขามาช่วยถ้ามีปัญหาขึ้น แล้วก็ถ้าเผื่อมีญาติมีอะไรเนี่ย แนะนำเลย ถ้าบวกนี่รีบรีบทานยาเราจะรอไม่ได้แต่ถ้าหนักออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบสาม ก็ไปโรงพยาบาลค่ะ ไปที่ห้องฉุกเฉินเลยเอาผลให้ดูแจ้งตรงนี้ก็จะเรื่องเข้าสู่ fast track ได้ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ